อ่ะสำหรับข้อ สิบห้า เนี่ยก็คือให้หาอนุพันธ์ของ อ่า y เท่ากับ arc sec x ส่วน a นะ x ส่วน a อ่ะทีนี้ทวนสูตรนิดหนึ่งนะ อ่าสูตรของ arc sec นะก็คือ อ่า d by dx ของ arc sec v อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนด้วย v คูณกับ root v กำลังสองลบหนึ่งนะเป็น v กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็ไป diff ไส้ก็คือ diff ตัว v นะ diff ไส้อีกทีหนึ่งนะ โอเค คราวนี้เราก็ย้อนกลับมาที่โจทย์ของเรานะ อ่ะ dy by dx ฝั่งนี้ก็เป็น d by dx ของ arc sec x ส่วน a ตอนนี้เนี่ย ไส้ของเราก็คือ x ส่วน a นะไส้ของเราคือ x ส่วน a นะก็คือตัว v นั่นเองนะ ตอนนี้ไส้ของเราก็คือ x ส่วน a หรือตัว v นั่นเอง อ่ะเราก็ดิฟเรียนแบบสูตรเลยนะ จะได้ เศษหนึ่ง ส่วนด้วย v v ก็คือ x ส่วน a คูณอยู่กับ root v กำลังสองก็คือ x ส่วน a กำลังสองลบหนึ่ง แล้วก็ไปดิฟไส้นะ d by dx ไส้ของมันก็คือตัว v เนี่ย นะก็คือ x ส่วน a อ่า อ่าเราก็ทำต่อเลยนะ ก็จะได้เป็น เอ่อ x ส่วน a ตัวหน้าเนี่ยนะ จริงๆคือ ให้เรากลับขึ้นไปก็ได้นะ ก็กลับขึ้นไปหรือจะอ่ะให้กลับขึ้นไปเลยก็ได้นะ เพื่อความง่ายนะ ก็กลับขึ้นไปเป็น อ่าตัวบนคือ a ส่วนด้วย x ส่วนตัวใน root เนี่ยให้จัดรูปซะหน่อยนะก็คือแจกกำลังสองเข้าไปนะ ตัวนี้นะแจกกำลังสองเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองนะลบกับหนึ่ง อ่า diff x ส่วน a นะ diff x ส่วน a เนี่ย นะมันก็จะได้ส่วน a เนี่ยมันก็คือหนึ่งส่วน a นั่นเองนะก็จะได้ค่าคงที่เป็นหนึ่งส่วน a ออกมา อ่า diff x นะเทียบกับ x ก็จะเป็นหนึ่ง ก็คือ diff ไส้ที่นั่นแหละนะก็คือ dx by dx เนี่ย มันคือ มันคือหนึ่งนั่นเองนะตรงเนี้ย อ่า เพราะนั้นตัวนี้คือหนึ่งนะ อืม นะตรงนี้เป็นหนึ่งนะ อ่ะคราวนี้เราไปจัดรูป คือตอนนี้กระบวนการหาอนุพันธ์มันจบแต่ว่า เราต้องไปจัดรูป นะจัดรูปให้มันดู ดูดีกว่านี้นะก็จะได้เป็น อ่า a ส่วน x คูณกับอ่ะหนึ่งส่วนด้วย อ่า root x กำลังสอง ลบ a กำลังสอง ส่วนด้วย a กำลังสองอันนี้ก็คือเป็นลบเศษส่วนธรรมดานะก็ทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะ คูณกับหนึ่งส่วน a อ่ะ เพราะนั้นถ้าเราดูเนี่ยตัวนี้ตัดได้นะตัดได้กับตัวนี้นะ ก็ตัดไปเลยนะ นั้นได้หนึ่ง ได้หนึ่ง อ่าแล้วเราเห็นอะไรเราเห็นตรงนี้มันเป็น a กำลังสองให้เราถอดออกมาได้นะ เราก็ถอดออกมาได้นะ อ่ะเพราะฉะนั้นจะได้เป็น ถอดออกมานะก็ได้เป็นอ่ะตอนนี้เป็นหนึ่งส่วน x คูณอยู่กับ เศษหนึ่งส่วนด้วย อ่า หนึ่งส่วน a คูณอยู่กับ root x กำลังสองลบ a กำลังสอง นะซึ่ง มันก็คูณอยู่กับหนึ่งด้านหลังไม่มีผลอะไรแล้วนะ คราวนี้เรากลับ เรากลับตัว a ขึ้นไปไว้ข้างบนนะเพราะมันเป็นเศษซ้อนเนาะเนี่ยกลับตัว a เนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบน ก็ได้เป็น A ส่วนด้วย x คูณอยู่กับ root x กำลังสองลบ a กำลังสองนะก็คือ dy by dx นั่นเองนะ dy by dx นะ แต่นอกจากเราหาอนุพันธ์แล้วนะครับนะถ้าจะให้ดีเนี่ย จะต้องจัดรูปได้ด้วยนะ